กลับไปดูอีกกรณีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ก็คือคุณตาจเรอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีที่บอกว่าเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันหลานชายในคดีบุกรุกแล้วก็ทำอนาจารปรากฏว่าอยู่ดีๆเนี่ย มีหมายศาลมาบอกว่าคุณตาเนี่ยเอาที่ดินไปจำนองแล้วก็ขาดส่งจนกระทั่งเขาจะมายึดนี่แหละก็เลยเอ้า เขาเอาโฉนดเนี่ยไปค้ำประกันลูกชายแล้วทำไมอยู่ดีๆมันถึงกลายเป็นถูกเอาไปจำนองซะอย่างนั้นสืบไปสืบมาปรากฏว่าแกบอกว่าร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนรับเรื่องไปเนี่ยกลับเอาโฉนดที่ดินของแกไปจำนองล่าสุดเนี่ยได้คืนเมื่อวานนี้เรียบร้อยแต่ว่ามันก็มีความโอละพ่ออยู่เหมือนกันเพราะกลายเป็นว่าจริงๆแล้วคนที่เอาโฉนดไปจำนองเนี่ยไม่ใช่แค่ร้อยตำรวจเอกคนนั้นแต่เป็นหลานชายของแกเองนั่นแหละที่เอาโฉนดของแกไปจำนองแล้วแบ่งเงินกับตำรวจคนนั้นจากนั้นตัวหลานก็หนีไปจนตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้เลยครับ ในที่สุดคุณปู่จเรเศรษฐนิยมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีก็ได้โฉนดคืนนี่เรียบร้อยนะครับไปกับหลานสาวชื่อคุณอังศิรินเศรษฐนิยมอายุ สิบเก้า ปีเมื่อวานนี้มีคุณวศินทร์พงษ์สิริที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณพิสิทธิ์ศรีกากีประธานสภาทนายความจังหวัดตราดมาเป็นสักขีพยานในการโอนโฉนดที่ดินกลับคืนด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกล่าวหาว่าร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกกันตพลสักขาพรหมพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราดแอบเอาไปจำนอง กับนายพิชัยวิสุทธิแพทย์ซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสม็ดเมื่อวานนี้ตัวนายพิชัยไม่ได้มาเองแต่ว่าให้ทนายเนี่ยเอาโฉนดมาคืนแล้วก็เซ็นโอนกันไปเรียบร้อย ซึ่งหลังจากที่โอนเสร็จเนี่ยคุณปู่เจเรก็ยิ้มได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจเมืองตาก พอไปถึงตัวพนักงานสอบสวนคนนั้นเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าเอาโฉนดไปจำนองเนี่ยนะร้อยตำรวจเอกกันตพลสักขาพรหมเข้าไปกราบที่ตักของคุณปู่เจเรแล้วก็ขอโทษจากนั้นก็ขึ้นไปยังห้องประชุมชั้นสองแถลงข่าวมอบโฉนดที่ดินคืนโดยมีพันตำรวจเอกวิเชียรยันตรัตน์รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดตราดก็เป็นผู้แถลงแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยาน ลองฟังเสียงตัวร้อยตำรวจเอกกันตพลสักขาพรหมที่บอกว่าเป็นคนเอาโฉนดไปจำนองเนี่ยนะนี่ที่กราบคุณปู่เจเรเนี่ยลองฟังเสียงแกดูหน่อยครับ
ลุงด้วยนะครับ ที่ทำไปโดยสำคัญผิดว่าหลานชายของลุงนั้นน่ะ ได้มาปรึกษาครับผม หลังจากดำเนินการไปแล้ว ผมก็มาเข้าใจข้อเท็จจริงผมก็ ดำเนินการ จ่ายเงินส่วนตัวไปแล้วก็ที่เหลือก็ หาเงินที่อื่นมาเพื่อนำโฉนดของลุงมาให้ลุงครับผม ส่วนหลานชายที่ร่วมผมก็ดำเนินจะดำเนินการตามกฎหมายครับผม น่าจะเรียกร้อง สิทธิที่ผม
คือเจ้าตัวเนี่ยเขาอ้างแบบนี้นะครับว่าตัวหลานชายก็คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะที่เป็นหลานของคุณตาจเรเนี่ยมาปรึกษาว่าเขาจะไปเอาโฉนดเนี่ยมาแต่ไม่ได้เอาตัวโฉนดมาค้ำมาเอาโฉนดเนี่ยไปจำนองแล้วก็เอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งมาประกันตัวตัวเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยยกให้กับตำรวจคนเมื่อสักครู่ไป เออก็พูดไม่ตรงกันนะทีนี้มันก็ต้องถามตัวหลานชายนั่นแหละว่าทำจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าแต่ว่าหนีไปแล้วจนตอนนี้ก็ยังหายไปอยู่เลยนะครับทางด้านผู้กำกับสภ.เมืองตราดเนี่ยเล่าว่าพอสอบสวนแล้วร้อยตำรวจเอกกันตพลเมื่อสักครู่เนี่ยเล่าว่า หลานเนี่ยคือคุณสุพัฒน์วงทองหลานของคุณปู่เจเรเนี่ยเป็นคนไปเอาโฉนดมาแล้วปรากฏว่าสุดท้ายพอเอาโฉนดไปจำนองเสร็จปุ๊บได้มา ห้าแสน ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเอาไป สามแสน แล้วก็ให้กับตำรวจคนเมื่อสักครู่นี้ไป สองแสน โอ้เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ย จะเป็นจริงยังอย่างไรตัวตำรวจคนนี้ก็ผิดอยู่ดีถูกไหมฮะ ประเด็นมันก็คือว่าในลักษณะความผิดตรงนี้เนี่ยทางอาญาตำรวจเนี่ยก็จัดการตอนนี้ก็ตั้งกรรมการสอบให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วแต่เออขออภัยอันนั้นคือในในทางวินัยแต่ในทางอาญาเนี่ยมันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์หลอกลวงผู้อื่นด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือว่าปกปิดข้อเท็จจริงเป็นคดีอาญาในลักษณะที่ยอมความกันได้ดังนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าทุกข์คือคุณปู่เจเรว่าจะเอาผิดหรือไม่เอาผิดต่ออย่างไร ส่วนตัวหลานชายก็อย่างที่บอก ได้เงินแล้วประกันตัวออกมาแล้วหายไปเลยจนตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ ทีนี้ตัวคุณตาเจเรจะเอายังไงนี่แกยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับเอาลองไปฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากดูหน่อยครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราประมวลขึ้นมาแล้วนะครับว่าพนักงานสอบสวนท่านนี้ ท่านมีหน้าที่ที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน แต่ท่านกลับทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ เราคงจะต้องตั้งกรรมการสอบสวนวินัยนะครับแล้วก็คงจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับจนกว่าเรื่องนี้ จะมีการสอบสวนเสร็จสิ้นนะครับก็จะแจ้งให้ทราบครับ
คดีฉ้อโกงเนี่ยตกลงคุณตาเจเรจะเอาเรื่องหรือไม่คุณตาก็บอกว่าให้หลานสาววัยสิบเก้าปีคุณอังศิรินเนี่ยเป็นคนตัดสินใจนะครับตัวคุณอังศิรินจะว่ายังไงลองฟังเสียงน้องดูครับ
โฉนดคืนถามว่าหนูพอใจไหมหนูพอใจค่ะแต่ คือเราไม่ได้รับเยียวยาอะไรเงี้ยค่าเสียหายค่าอะไรค่าเดินทางเรามาเราตามเรื่องตั้งแต่ตอนแรก จนกระทั่งตอนเนี้ยถ้าหนูไม่โพสต์ลงเฟซอ่ะหนูก็คงยังไม่ได้โฉนดคืนเนี่ยหนูอยากจะถามว่าหนูจะได้รับอะไรเยียวยากลับคืนมาบ้างนอกจากโฉนดค่ะ
ขอบใจทุกคนทุกคนเนี่ย เออแต่เรื่องของร้านก็ลูกชายก็จะเอาไงผม ผมไม่อยากรู้แล้วแต่ผมไม่ได้ติดใจเอาเรื่อง ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ